โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนการ แต่งโทนรูปนะครับในโปรแกรม gimp นะครับ ว่าวันนี้จะมาสอนการซ้อน grayscale หรือว่า หลักการมันคล้ายๆกับ ambient occlusion นะครับ ในการทำให้มัน ดูมีมิติขึ้นมานะครับ ทำให้ภาพมันดูน่าสนใจขึ้นนะครับผม อันนี้คือไฟล์ที่ render ออกมาจากตัว Blender นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับผมให้เรา duplicate อ่า layer ก่อนนะครับผม ขึ้นมา สอง อันนะครับ แล้วก็ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะขออธิบายอ่า อ่าการใช้ grayscale ก่อนนะครับ อันคือสายตาของคนเรานะครับ มันเวลาเราดูภาพที่เป็นสีนะครับ เราจะแยกไม่ออกว่า มันสว่างพอแล้วหรือยังนะครับ เงาแล้วก็แสงมันพอดีแล้วหรือเปล่าเราเราดูเราอาจจะ มองได้แค่อ่า นิด เราอาจจะประเมินได้แค่นิดเดียวนะครับ เราไม่สามารถประเมินให้มัน อ่าสมบูรณ์ได้นะครับ เพราะว่าพอมัน มีเป็นสีเยอะๆเนี่ย เราจะแยกไม่ค่อยออกนะครับ อันดับแรกให้เรา duplicate แล้วนะครับ ให้เรา เข้าไปที่ Color ครับ แล้วก็ ลดสีลงทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ รูปของเรามันก็จะเป็นขาวดำแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่า ระหว่างสีดำไปสีขาวของเรามัน มันโอเคแล้วหรือยังนะครับ หรือว่ารูปเรามันมืดไป หรือว่ารูปเรามันสว่างไปหรือเปล่านะครับ อ่าลองดูตัวอย่างรูปนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่ามัน อ่ามันจะออกเทาๆเลยนะครับ มันยังไม่ค่อย แสงสีขาวมันยังไม่ค่อยโดดขึ้นมานะครับ ให้เราเข้าไปที่เอ่อ curve หรือจะใช้ level ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ให้เราดันแสงสีขาวนะครับ ขึ้นไป ให้มัน over นิดนึงไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอย่าอย่า over เยอะเกินแบบนี้นะครับ มันจะสูญเสียรายละเอียดนะครับ พยายามให้กราฟมันอยู่ ประมาณนี้นะครับ สีดำสีดำผมไม่ยุ่งแล้วครับ เพราะว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ อยากให้รายละเอียดของ ภาพมันชัดนะครับ ถ้าเราดึงดำขึ้นมาภาพ รายละเอียดต่างๆ มันจะหายไปบางส่วนนะครับ โอเค ผมใช้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว ลองลองย้อนกลับไปดูก่อนที่เราจะปรับนะครับ เห็นไหมครับว่า โทนภาพมันจะ จะออกโทนเทาๆมืดๆเลยนะครับผมมันยังไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ พอเราปรับ ไฮไลท์เนี่ย จะสังเกตว่าแสง มันเริ่มโอเคขึ้นแล้วนะครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือพยายามปรับ แสงสีขาวให้มันเป็นสีขาวนะครับอย่าให้มันเป็นเทา เนี่ยครับ เราจะสังเกตว่ามันจะมีสีขาวแค่ตรงหน้าต่างแล้วก็หลอดไฟใช่ไหมครับ แต่ว่าโทนพวกนี้มันจะออกเทาเลย ถ้าเราปรับพวกนี้ให้เป็นสีขาวไปนะครับมันจะช่วยดึงภาพให้เราดูมีมิติขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เรากดโอเคไปก่อนนะครับแล้วก็ มาดูที่โหมดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ layer ภาพขาวดำนะครับ มันจะมีสองตัวให้เลือกใช้นะก็คือ overlay กับ soft light นะครับ ถ้า soft light มันจะให้โทนที่ จางๆกว่า overlay นะครับถ้า overlay มันก็จะดุดัน จากนั้นนะครับให้เราหรี่ลงมา opacity นะครับ อันนี้คือ overlay นะครับเดี๋ยวลองดูถ้าเป็น soft light มันจะมีความต่างกันนิดนึงนะครับแต่ว่าสองตัวนี้ ยังไงมันจะต้องมีตัวหนึ่งที่เหมาะกับรูปของเรานะครับลองลองสลับใช้แล้ว ลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูตอนปิด อ่า layer ขาวดำของเรานะครับว่ามันภาพดั้งเดิมเรามันเป็นแบบไหนนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าตรงแสงเนี่ยมันยังไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ ถ้าเราเปิดใช้ปุ๊บมันจะทำให้ภาพเราดูมีมิติ ให้ดูมีความ น่าสนใจขึ้นมาเยอะมากนะครับ นะครับผม ตัวภาพดั้งเดิมเนี่ยมันจะดูเป็นมีความแฟลตสูงนะครับคือมันยังไม่ค่อย โดดเด่นในบางจุดนะครับมันยังดู เรียบเหมือนกันหมดทั้งภาพนะครับ ถ้าเราซ้อน layer ตัวนี้เข้าไปในที่นี้ผมใช้ soft light แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับว่าภาพมันจะดูโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ดูน่าสนใจขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม เราจะสังเกตว่าภาพมัน ดูมีมิติขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มันดูสมจริงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าเทียบกับ ภาพดั้งเดิมนะครับ ใครชอบน้ำหนักภาพมากน้อยก็ปรับตรง opacity เลยนะครับ ถ้ายิ่งเยอะมันก็จะยิ่งเสียรายละเอียดไปนะครับ พยายามปรับให้มัน ไม่โอเวอร์เกินนะครับผม โอเค จากนั้นถ้าเราพอใจในแสงแล้วนะครับ ให้เรา flatten นะครับ คลิกขวาแล้วก็ flatten image ต่อไปผมจะสอนวิธี ทำให้ภาพมันคมชัดขึ้นนะครับ เราจะใช้ High Pass เข้าช่วยนะครับ เพื่อดึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับขึ้นมา โดยการ duplicate ก่อนนะครับ อันดับแรก จากนั้นให้เราไปที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เลือก Enhance แล้วก็เป็น ตัว High Pass นะครับ High Pass ผมจะไม่ค่อยไปยุ่งมันเยอะนะครับ จะใช้เป็นค่าที่ เซตมากับตัวโปรแกรมเลยนะครับผม ถ้าใครอยากได้ประมาณไหนก็ลองปรับดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลองประมาณนี้ดูอีกทีนะครับ ปรับขึ้นมาหน่อยให้รายละเอียดมันขึ้นนะครับ แต่อย่าไปปรับเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวภาพมันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับผม จากนั้นให้เรากดโอเค แล้วก็จะได้รูปนี้มานะครับผม นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ High Pass จากนั้นนะครับผมให้เราเปลี่ยนโหมดของมันให้เป็น Soft Light นะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ ถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าตอนบันทึกคลิปมันจะชัดหรือเปล่านะครับ แต่ว่า มันจะช่วยดึงรายละเอียดของ detail เล็กๆน้อยๆให้มัน ให้มันอ่าเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ นี่ครับ ถ้ามันเราเพิ่ม High Pass แล้วภาพมันดูแข็งเกินให้เราหลี opacity ได้เลยนะครับผม ผมจะใช้ประมาณไม่เกินครึ่งนะครับ เท่านี้ภาพเราก็จะดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ โอเคแล้วก็ Flatten Image ครับ อ่า ต่อไปหลังจากที่เราได้ภาพของเราเสร็จแล้วนะครับ เราให้ให้มาเช็ค แสงโดยการเข้าไปที่ Level นะครับ ลองเช็คกราฟของเราดูนะครับว่าภาพของเรามันมืดเกินไปหรือเปล่า โดยการ พยายามคุมกราฟให้มันเป็นภูเขาแบบนี้นะครับ อย่าให้มันโอเวอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าให้มันมืดเกิน ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคละ หรือว่าใครอยากดึงให้มันสีมันสดขึ้นมานิดนึงก็เข้าไปตรงนี้นะครับ Hue Saturation นะครับผม มันก็จะทำให้ภาพเราดูโดดขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ ซ้อนภาพขาวดำ grayscale เข้าไปนะครับ ให้ภาพมันดู มีอ่าให้แสงมันโดดเด่นขึ้นมานะครับ โอเคครับผมก็ลองไป ใช้กันดูนะครับ